ลำเพลินไอดอลโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์
เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลําเพลิน Official นะครับ เฮ็ดหยังเกาะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชาย
พี่ชาย พี่ชายคนใดพี่คิตตี้บ่
ใช่พี่คิตตี้
อุ๊ย อะ ให้ฉันจุดเลยเนาะ ไฟแช็กฉันก็สู้ชีวิตจุดเลยเนาะ
อุ้ยเดี๋ยวมันยังยังยังไม่มานี่เลย
เอ้า ฮะ
ยังยังไม่นี่เลย
อ้าว คันซั้นก็เตรียมตัวไว้ แม่นบ่นั่น ผ้าขาวม้ามัดเอวนั่นแม่นบ่ บ้า เสียงหัวถูกใจเนาะ อ้ายบ่สิ สินั่งบังให้ เอ้า เอ้า สิหันหน้าไปทางเลาพู้นดอก
เร็ว
จั่งใดคือจั่งไปรู้ว่าวันเกิดเลา
แกบอก
โอ้ <laughs> นะครับ
โอ้โห
อั่น อ้าย ว่างหั้นอ้ายเลาป่วยแม่นบ่ อั่น ที่ว่าเลาบ่ได้ไป พ้อกันแต่งานกรุงเทพ กูบอกแล้ว ฉันบอกแล้วว่าให้จุดถิ้มไว้โลด ลมมันแรง บ่ซั้นบ่ต้องจุดก็ได้
ดับแล้ว
เออ จั่งซั้นล่ะ บ่เป็นหยัง
ข้าว
มาแล้ว
โอ๊ยคือยังมาเร็วเนี่ย
Happy birthday to you
ไหนข้าวไหนคิวข้าว
แต่ดีดีดีใจมันน้องสาวสไปมันเกิดแหม
หิว เอ้า
พี่เดินมาไหนข้าว
ก็ ก็กินเค้กก่อนก็ได้อ้าย
เนาะเออ
โอ้
อะไรอะไรก็ได้
ยพี่คิตตี้
อะไรก็ได้สิ
ไม่จุดแล้วอะ
เอ้า ร้องให้มันจบ Happy Bir นั่น
หกตัวละ
Happy birthday to you เอ้า บ่แม่นติทำนองคนละทำนองติ
เออจะสวดมนต์ได้เว้ย
เอาจริงเหอะ
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอ้า
เอา
เอาปลั๊กใหม่นั่นน่ะมีอีกอัน อันหนึ่งอยู่ เออ
เดี๋ยว
เอาไอ้ เดี๋ยว จุด จุดให้มันแบบคือจะ
เพื่อเป็นพิธีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ให้มันเป็นรอยดำดำให้สมแบบ ให้คือจั่งว่าจุดแล้วจั่งซี้แหม เป่าแล้วจั่งซี้แหม
เอาห่วงด้วยล่ะ
Happy birthday to you ตบมือนำ
To you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday เอ้า Happy Happy birthday to you เป่าเป่าแม่
เนี่ย เรียบร้อย
ว้าว
มันร้อนนั่น
เดี๋ยวจะตาเทียน
ไส เป็นตาจ่มให้บ่นี่ฮึ
โอ้ย มันหวานแค่แป๊บเดียวนึงดอก
หาข้าวกินแล้วหิวข้าวอย่างแรง
เอา
นั่นเด้ข้าว
น้ำไม่มีเหมือนเดิม
นี่น้ำ มีแล้วเรียบร้อย
เอามีของหวานพร้อมเอา
นั่น เอ้า อันนี้ผลไม้ติ
ไหน
เอ้า ก็ว่า
เออว่ะ
เอาเมื่อเช้านี่มารถแข่งรถเก๋งมา
ใช่
แม่นครับ มากันนำพ่อตู้ ทีนี้เพิ่น อั่น ออกไปซักผ้า ก็เลยมานั่งท่าเพิ่นอยู่พี้ ไฟแช็กนี่ขาดบ่ได้เดะเอาไว้จุดธูปจุดเทียนเดะนี่ เป็นหยัง ตาเป็นหยัง
ตาเป็นบัวใหญ่
โอ๋เนาะ
เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนได้เท่าไหร่
ว่ามันเป็นเมียปู่ หะ
หมื่นหนึ่ง
เมื่อคืนเนี่ยนะเบอร์นี้เหรอ
ใช่
อีหลีสองมื้อติดแล้วเดะพี่ <laughs> วันละหมื่น
เจ้าคือหมานในน้องเอ๋ย
นั่นล่ะดีแล้วมีคนรักแพงแหงห่อ
นี่แล้วก็เก็บไว้
แม่น
ไม่ใส่ผงเบื้อย ใส่นั่นใส่ฟองยามบ่มีเหรอ
ดี ดีตรงที่ว่า
ดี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 
โอ๊ย คนละดี มันดีตรงที่ว่า อั่น จั่งแบบว่ามีคนรักแพงแหงห่อ แล้วแบบว่ามี FC ติดตาม
ได้ร้องเพลงอยู่ปะ
แล้วเวลานั้น
ร้องกี่เพลง
สร้างเนื้อสร้างตัวก็สิได้สร้างขึ้นง่ายง่าย
ร้อง
มีบ้านมีรถ
ฮะ
สามเพลง
เข้าใจบ่ อนาคตมีงาน
ไฟลายกับโซโมทีแล้วก็อะไรวะฮักหลายที่หาแต่
ได้โทรหาแม่อยู่ปะฮะ
มันร้อง อั่น
เธอนะร้องเพลงไอ้รักลายรักไอ้ที่ผาแต้มเนี่ย
มันร้องจั่งซี้ล่ะเสียง
เต้ยฉากสี่อะ
เสียง เสียงมันเหินมื้อนั้นเดะอ้าย อาทิตย์ขึ้นก่อนไกล
หืมฉันไม่ได้ร้องตอนขึ้น
เอา
หยอก แซว เอ๊อะ ทีนี้เราก็สิได้นั่งชมบรรยากาศรถแล่นไปแล่นมา ก็สิได้พบพ้อรถหลาย
อืม
ตอนแรกพี่มาก่อนเพื่อนนั้นรถ
จังหวัด อั่น
รถพี่วิ่งมาก่อนเพื่อน ทีนี้ออก เข้ามาใหม่อีก
อือ แม่น อั่น รอบนั้นน่ะแล่นเข้าไปพู้นเดะ อั่น ป้ายบ้านหนองไฮมันอยู่พู้นแหม ก็เลย อั่น ลัดเข้าไปพู้น พอดิบพอดีไปเห็นงานก็ว่าแม่นหม้องนั้นเดะอ้าย อั่น ที่ว่าเขากำลัง
พรุ่งนี้เราก็ย้อนไปนู่นอีก
แจกข้าวแหม หม้องนี้ร่มรื่นดีครับพี่น้อง
เชื่อไหมพี่ตุ้ยกับพี่เนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกันนะ
จังหวัดอิหยังครับอ้าย
มุกดาหาร
มุกดาหาร โอ้ คนมุกดาหาร
แต่พี่ตุ้ยอยู่ดอนตาลพี่อยู่บ้านใหญ่
อันนี้สาวสูงเนิน นี่อันนี้แปลกหมู่แปลกพวกบ่ได้อยู่อีสานนำหมู่
ไม่ใช่
อยู่ไส
สระแก้ว <laughs> เกิดสระแก้วเดะ แต่ว่า
ตรงมุกดาหารมีอยู่สี่คน
เดี๋ยวนี้ย้ายอยู่ระยอง
มีพี่ มีพี่ตุ้ยแล้วก็มีลุงยิ้ม แล้วก็ไอ้เฉินหลง
เอ้า อั่น บ่แม่นศรีสะเกษบ่
ครับ
อั่น พี่เฉินหลงแหม
หืมคนบ้านไหนคนบ้านเดียวกับพี่
อ้าว แล้ว อั่น ไผน้อ หรือว่า
คนอำเภอเดียวกันกับพี่
หรือว่าพี่เฌอมารีนวะ
แกเนี่ย
คนอำเภอเดียวกัน
ไผ ไผจักคนนี่ล่ะ ก็ เอ้า บ่แม่น จำได้คักคักแหละ แสดงว่า
มันอยู่บ้านนาดี พี่อยู่พาลุกา
แสดงว่าผู้นั้นเขาว่าผิดเดะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าไปศรีสะเกษมื้อนั้น รู้บ่ฉันอยากไปไส เว้าฮอดศรีสะเกษที่แรกที่นึกถึงศาลแม่ฮันนี่
อืม พี่ก็อยากไป
แม่น อยากไปแรง อีนางปายนี่เป็นตาพาไปอยู่
เลยขาวกันเนาะ
ไปร้องเพลงให้แม่เพิ่นฟัง สิได้เด่นสิได้ดังขึ้น
อ๋อ
ไปขอ ขอพร ขอพรบ่ได้ว่าขอพรให้เด่นให้ดังเดะ ขอพรบอกว่าขอให้หนูขาวขึ้นนะคะ <laughs> เป็นแนวนั้น
บูลลี่
ไม่ได้บุลลี
บูลลี่
เข้าคลินิกขึ้นไอ้สองสามรอบมันก็ขาวดอก
ให้เสียงแกดี เสียงแกเพราะ
เฮ็ด เฮ็ดงานหาเงินหลายหลายเข้าคลินิกเดี๋ยวก็ขาว อีหลี ฉีดสองสามรอบเท่านั้นดอก โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาเว้าสัพเพเหระเว้านัวหัวม่วนนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ บรรยากาศรถแล่นเดะ <laughs> คลิปนี้ก็สิขอลงไว้ก่อนนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปเอาที่นอนมานอนเล่นตรงนี้
สาธุลูกหล้า